จะพามาทำมันจะเป็นลูกกระสุน bullet ธรรมดาธรรมดานะครับผมก็มีลูกกระสุนเงินนะครับผมที่เราใช้ไปบ่อยด้วยเช่นกันซองละห้าร้อยเราก็แลกเปลี่ยนไปปุ๊บนี้เราได้มาทั้งหมด สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG ESport Channel อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะพามาทำซองลูกกระสุนนะครับผมของตัว Gunslinger หรือว่า Rebellion ในคลาสที่หนึ่งและคลาสที่สองนั่นเองนะครับโดยปกติเนี่ยเราจะซื้อลูกกระสุนโดยเรามาซื้อตรงบริเวณตู้โค้กตรงบริเวณกลางพรซ้ายมือนิดนึงใช่ไหมครับถ้ากรณีถ้าเราพกเยอะๆอย่างเงี้ยครับมันจะพกลูกกระสุนของเราได้ไม่เยอะนะฮะเราก็จะต้องทำเหมือนซองลูกธนูนะครับผมขั้นตอนในการทำก็ง่ายแสนง่ายนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมจะพาไปทำวิธีการทำซองนะครับนี่เลยเดี๋ยวอันดับแรกให้เราเดินมาที่บริเวณซ้ายพรนิดนึงนะครับผมนี่นะครับผมนี่ถ้าสังเกตตรง map นะฮะเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นี่เห็นไหมครับผมฉันตรงนี้นะฮะก็คือมันจะเจอตู้โค้กนะครับผมตู้โค้กด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะขายปืนพวกเลเวลต่างๆนะฮะก็เป็นพวกปืนสั้นปืนกลปืนอาก้าปืนไรเฟิลต่างๆนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ทำเลเวลหนึ่งร้อยแล้วอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะรับปืนฟรีตรงนี้แล้วก็บวกเจ็ดให้เราฟรีๆอย่างนี้ได้ด้วยเช่นกันในช่วงของกิจกรรมต้อนรับเพื่อนๆกลับเข้ามาในการเก็บเลเวลให้ได้เก้าสิบเก้ากับกิจกรรมตรุษจีนนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้เก็บหรือว่าอะไรเนี่ยรีบไปทำก่อนหมดกิจกรรมวันที่สามนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเดี๋ยวเราไปแนะนำวิธีการทำลูกกระสุนของเราต่อได้เลยนะครับนี่กรณีถ้าเราจะซื้อลูกกระสุนถ้านอกเหนือจากลูกกระสุนที่เขาแถมมาให้นะฮะมันก็คือเป็นลูกกระสุนธรรมดาใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมจะคลิกเข้าไปดูให้ดูนะครับลูกกระสุนที่เขาแถมมาให้ในกล่องสีเขียวๆนะฮะมันจะเป็นลูกกระสุน bullet ธรรมดาธรรมดานะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่แค่ยี่สิบห้าเองเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าหลังจากที่เราเปลี่ยนเป็น Rebellion แล้วนะฮะเราจะต้องใช้ลูกกระสุนชนิดธาตุต่างๆนะครับผมเพื่อที่จะทำให้ damage ของเพื่อนๆในการยิงปืนกลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะฮะจะทำให้การใช้ skill ของเพื่อนๆเนี่ยแรงยิ่งขึ้นตามไปนะครับกรณีของผมเนี่ยจะใช้เป็น Gatling ใช่ไหมฮะ Gatling เนี่ยก็คือเราก็สามารถใช้ combo กับลูกกระสุนเงินของผมได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ตอนนี้คือซองลูกกระสุนเงินอะเรามันไม่มีใช่ปะเดี๋ยวผมจะพาไปนะครับผมตอนนี้ผมพอมีเงินในตัวของตัวปืนอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันจะทำได้ไม่หลายชนิดนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นตัวแม่ค้าของผมแล้วกันนะครับหลังจากที่เปลี่ยนเป็นตัวแม่ค้าของเราแล้วนะฮะเราก็สามารถที่จะซื้อลูกกระสุนชนิดต่างๆได้ด้วยเช่นกันนะครับผมปกติผมปั้นปืนมาเพื่อผมจะไปเก็บ Golden Shipbuck ใช่ปะเราก็ต้องหาลูกกระสุนที่เป็นลูกกระสุนน้ำนะครับผมอย่างเช่น Ice Bullet อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมแต่ว่าพลังโจมตีมันจะน้อยนะฮะเราก็ต้องเลือกลูกกระสุนชนิดธาตุอื่นๆนะครับที่มันมีพลังโจมตีสูงๆอย่างเช่นพวกแอมอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะครับแล้วก็เอาไปทำเป็นซองของลูกกระสุนนั้นๆนะฮะอ่างั้นเดี๋ยวผมจะซื้อของตัว Armor Fisting Bullet ตรงนี้แล้วกันนะครับผมเอาสัก ห้าพัน นะครับที่เราใช้บ่อยๆนะฮะ แล้วก็มีลูกกระสุนเงินนะครับผมที่เราใช้บ่อยๆด้วยเช่นกัน แต่นี้เอามาสัก สองหมื่น เลย ก็เป็นพวกลูกธาตุต่างๆ พวกธาตุ Holy อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถซื้อได้นะครับ แต่ว่าถ้า rate ราคามันสูงเกินไปก็ให้เลือกใช้แค่ Silver Bullets อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม มันก็จะรีด damage ของเพื่อนๆได้ในการโจมตี แต่ว่าจาก หมื่นแปดพัน เป็น สองหมื่นสามพัน สองหมื่นห้าพัน monster ส่วนใหญ่ที่เลเวลต้นๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะตายได้นะครับ แต่ถ้า monster ของเพื่อนๆมีเลือดมากกว่า สามหมื่น ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้เป็นลูกกระสุนธาตุอื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ สอง ชนิดละกันนะครับ ก็คือ Armor Fishing กับตัว Silver Bullet นะครับ อ่า ซื้อมาเลย หลังจากที่เราซื้อมาแล้วนะครับ เราจะทำตรงนี้เลยไม่ได้นะฮะ เราจะต้องไปที่เมืองอาร์เบตราก่อนนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปที่เมืองอาร์เบตรากันเลยนะครับ หลังจากที่มาเมืองอาร์เบต้าแล้วนะฮะ ให้เราคลิกตรงตรงนี้นะครับผมนี่ Miscellaneous นะครับ เราก็สามารถที่จะเป็นลูกศรในการให้เราเดินทางไปได้เลยนะครับ นี่นะครับผม หลังจากที่เรามาถึง Miscellaneous เนี่ยแล้วก็คือเราสามารถเข้าไปดูในร้านค้าก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันก็สามารถที่จะมีลูกกระสุนปืนในนี้ด้วยเช่นกันนะครับผม นี่จาก trader ตัวนี้นะครับ นี่มันก็จะมีพวกลูกกระสุน bullet silver body อะไรต่างๆนะครับ เป็นลูกกระสุนที่มันมีนอกเหนือจากในตู้นะครับ อ่า แล้วก็มีพวกปืน Crimson Bolt Cyclone อะไรต่างๆเนี่ย กรณีถ้าเพื่อนๆเอาปืนหายหรือว่าไปดันกดเผลอขายอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาซื้อคืนได้ตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับผม โอเค แต่ว่าประเด็นหลักๆของเราวันนี้คือเราจะทำซองลูกกระสุนนะครับ เราออกมาจากร้านค้าใช่ไหม ให้เราเดินมาทางขวานิดนึงนะครับ เราจะเจอ เอ็น พี ซี หัวเหลืองๆตัวนี้นะครับ นี่ น้อง Bullet Trader นะครับผม ก็คือน้องคนนี้เขาจะเป็นคนทำซองลูกกระสุนให้เรานะครับ อ่า ก็คุยกับน้องเขาได้เลยนะครับผม นี่มันก็จะมีทั้ง Bullet Case ชนิดต่างๆนะฮะ ก็จะเป็นทั้งแรกของตัว Grenade นะครับผม Surplus Slug Bullet อะไรต่างๆ แต่ว่าของเรามีเป็นแบบ Silver ใช่ไหมเราก็เลือกอันแรกนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาคำว่า Silver Bullet Case นะครับ ทำซองให้ข้าหน่อย มันจะต้องใช้จำนวนอย่างน้อย ห้าร้อย ชิ้นนะครับ เราก็จะทำได้หนึ่งซอง ไอ้ตัวนี้เรามีทั้งหมดเท่าไหร่เมื่อกี้นะ สองหมื่น ใช่ปะเราก็แลกทั้งหมดไปเลยนะครับ ซองละ ห้าร้อย เราก็แลกเปลี่ยนไปปุ๊บนี้เราได้มาทั้งหมด สี่สิบ ซองเลยนะครับผม ก็คือเราสามารถที่จะทำเป็นซองอย่างเงี้ย แล้วเราเอาค่อยไปกดเลือกใช้ในการที่เราจะไปเก็บเลเวลอื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะครับผม มันจะทำให้น้ำหนักเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้า เท่านั้นนะครับ แถมให้นะครับผม เมื่อกี้เราซื้อของตัวลูกกระสุนน้ำมาด้วยใช่ปะเราก็ทำเป็นซองลูกกระสุนน้ำด้วยเช่นกันนะครับ นี่ก็คุยกับน้องเขาอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Bullet Case นะครับผม ตรงนี้ให้เราเลื่อนลงมาคำว่า Armor Fishing Bullet Case นะครับ อ่า นี่ก็คือค่าบริการในการทำหนึ่งซองก็คืออยู่ที่ ห้าร้อย เท่ากันนะครับผม แล้วก็แลกเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ แลกเปลี่ยนตรึง โอ้โห นี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ซอง Armor Fishing Bullet Fish มาจำนวน สิบ ชิ้นด้วยเช่นกันอะไรอย่างนี้นะครับผม จากที่แบบว่าน้ำหนักมัน ศูนย์จุดสอง ใช่ปะเรารวมซองปุ๊บเนี่ย มันก็จะทำให้น้ำหนักมันเหลือเพียงแค่ ยี่สิบห้า เท่านั้นนะครับผม ถ้ากรณีถ้าเพื่อนๆเอา ห้าร้อย ไปคูณ ศูนย์จุดสอง อย่างเงี้ย มันก็ทำให้เพื่อนๆหนักเกิน ยี่สิบห้า นะครับผม มันก็จะทำให้แบกน้ำหนักอย่างอื่นไม่ได้นะครับผม มันก็เลยต้องแนะนำให้มาทำเป็นซองแบบนี้ แล้วก็ค่อยเลือกใช้มาทีละซองละซองนะครับโอเค ในส่วนของแนวทางการทำซองลูกกระสุนปืนก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบแล้วก็มองเห็นว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ แล้วก็ถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์แบบนี้ได้อีกเรื่อยๆนะครับผม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ สุดท้ายต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ